สวัสดีค่ะ พบกับมาดูกับปาล์มนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดินอำเภอบ้านไร่ค่ะ เป็นโฉนดเอกสารสิทธิ์นสสี่จนะคะ คุณผู้ชม เนื้อที่มีทั้งหมด สิบหก ไร่ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม ราคาคือดีมากๆค่ะ นี่นะคะ ที่ของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีความยาวทั้งหมด สองร้อยสามสิบ เมตรนะคะ กว้าง หนึ่งร้อยสิบ เมตรค่ะ คุณผู้ชม นี่นะคะ เป็นที่จากมุมสูงโดยโดรนนะคะ ที่ดินมีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปาอยู่ข้างที่ดินนะคะ เหมาะแก่การทำเกษตรหรือว่าจะอยู่อาศัยก็ได้ค่ะ อันนี้ถ่ายจากข้างล่างนะคะ รอบๆที่ของเราค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ พร้อมค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ อันนี้เข้าจากถนนสามสามสามนะคะ เพียง แปดร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ผ่านถนนคอนกรีตเข้ามา ห้าร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนลูกรังมาอีก สองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ นี่นะคะ เข้าไปที่ที่ของเรา ที่ของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ทางเข้ารถขับไปได้สบายๆเลยนะคะ นี่ถึงที่ของเราแล้วค่ะ ห่างจากตลาดกาลุงนะคะ สี่ กิโลเมตรค่ะ ห่างจากวัดถ้ำเขาช่องลม สิบหก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองบ้านไร่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ห่างจากหุบป่าตาด สามสิบ กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม มีภูเขาล้อมรอบนะคะ ถ้าใครมองหาที่ดีๆไว้ทำการเกษตรหรือว่าอยู่อาศัย ที่ดินแปลงนี้ขอบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าที่ดินที่ติดกับแปลงนี้นะคะ ที่ติดถนน สามสามสาม อยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่ค่ะ คุณผู้ชม คือราคาคือต่างกันมากเลยนะคะวิวก็ดีนะคะ คุณผู้ชม ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือ Line ไอ ดี แอท เอส วี สี่สองแปดเก้า ปาล์มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ